ตั้งใจปฏิบัตินะ สามวันเนี่ย อนุโมทนาอนุโมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ไปขึ้นรถ
มีลิง ลิงเยอะนะวัดนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้PaMa Channel พาทุกคนมาเที่ยวที่วัด วัดอะไรจ๊ะ
วัดเขาพุทธโคดม
วันนี้พา คุณแม่มาปฏิบัติธรรม
อืมอัน
อีกสามวันมา
อ้าวกระเป๋านี้มาจากไหนอะ
วัดนี้ มาปฏิบัติธรรมทุกวันเลยใช่ไหม เขาปฏิบัติธรรมทุกวันเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
เป็นคอร์ส มีทั้งปีแต่ว่าเป็นคอร์ส
อืม
มีกำหนดวันสามวันห้าวันเจ็ดวัน
อืมมันอยู่บนเขานะทุกคนมันอยู่ในเมืองแหละแต่ว่า แต่ว่ามันมันมันติดเขาอะเนาะ
มาบนเขาเห็นวิวทะเลด้วย
อ่าเห็นวิวทะเลด้วย
ลานปฏิบัติ
อยู่สูงยังเลยอะ เดินไปนี่ปวดแข้งปวดขาอีกแล้ววันนี้ทริปนี้
มาสายแล้วเนี่ย
มาสาย
สาย
อันนี้อยู่ประมาณกี่โมงสิบโมงสิบโมงเช้า
เขาลงทะเบียนเก้าโมง
ตอนนี้สิบโมงครึ่งสิบโมงสามห้า
อ๋อ นี่ทางที่เราขึ้นมานะครับขับรถขึ้นมาเมื่อกี้
แล้วมันไม่จอดเลยนะ นี่หรอ โอ้ย
อืม ชันมากนั่นน่ะ
บันไดเหมือนเดิม
ในจุดลงทะเบียนธุรการนะครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ถ่ายถ่ายวิดีโอได้อยู่ใช่ไหมครับ ครับผมขออนุญาตด้วยนะครับ อันนี้มาจุดลงทะเบียนกันนะครับทุกคน อาคารศรีวลี ลงทะเบียนปฏิบัติธรรม โอ้ย ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ โอ้ ครับผม
ถึงก็มาลงทะเบียน
ลงทะเบียน
รู้สึกเหมือนหลุมเลยอะ หลุมที่แบบ
เดี๋ยวไหว้พระก่อนครับทุกคน
ฟ้าถ่าย
ขึ้นไปเรื่อยๆชื่อเหมือนกันณัฐพัฒน์เหรอ
ค่ะ
เปลี่ยนชุดขาว
ยังไม่ได้เตรียมตัว
ชุดมีให้
ยังไม่ได้เตรียมตัวมา <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พามาสวดมนต์ซิข้ามปีใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
เออ
อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ขึ้นไปบนห้องพัก
ค่ะ ห้องพักแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นไปชั้นสี่ได้เลยนะคะ
ไป เดี๋ยวไปดูห้องพักก่อน
ปิดประตูด้วยนะ
อ่ะปิดประตูด้วย ไป อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นห้องรับประทานอาหารนะ ห้องกินข้าวนะ ใช่ไหม
อันนี้เป็นห้องทานอาหาร
อ๋อ
อ๋อ
นี่น่าจะเป็นห้องครัว
อันนี้มันจะเป็นห้องพักแต่นี้จะเป็นผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ผู้หญิงจะอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่าเออเดี๋ยวเราไม่ถ่ายเพราะว่าแบบเป็นรบกวนโยคีคนอื่น
อ่า
ก็ไม่แน่
อันนี้เป็น เป็นห้อง เป็นที่ ที่ทานข้าวใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อ
อันอันนี้เขา
อันนี้จะทานข้าวแค่เจ็ดโมงกับสิบเอ็ดโมง
อ๋อ อันนี้เขาเขามีกฎแบบ เนาะมีกฎอย่างดีนะ
มีกฎด้วยเหรอ
อืม
การ คือต้องเป็น เป็นที่ปฏิบัติจริงๆอ่ะ ไปลงไปข้างล่างก่อน
อันนี้เป็นอาคารปฏิบัติ ชั้นนี้จะเป็นทานอาหารขณะปฏิบัติธรรมเขาจะปฏิบัติข้างบนนู้น ชั้นสี่
อืม ชั้นสี่ใช่ไหม
ใช่มองลง
จะมีอาคารเดียวใช่ไหม
มองลง ใช่มองลงมาจะเห็นแบบ ท่าเรือแหลมฉบังอ่ะเป็นทะเลเลยสวยวิวดีมากแต่ว่า
อืม
ลิงมันเยอะ
อืม
เมื่อก่อนไม่ได้ปิดกรงเดี๋ยวนี้ต้องปิดกรงเพราะว่าลิงเยอะ
อืม อันนี้ต้อง ต้องมีกำหนดการอะไรนะ อีกกี่นาทีขึ้นไปข้างบน
สิบเอ็ดโมงก็ทาน เพล
อืม
ทานอาหารเพลแล้วก็ขึ้นไปรับศีลแปด
อืม
สมาทานศีลแล้วก็ขึ้นไปปฏิบัติ
อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน อืม
อันนี้เราจะมาวันไหนก็ได้ใช่ไหมนี่
อืม
อันนี้เป็น
สำหรับตรงนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับทุกคน คือ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย คือไม่มีการ
อันนี้อันนี้ฟรีเลยเหรอ
คือใครที่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีทุนทรัพย์อะไรก็คือมาได้เลย มีให้หมดชุดขาวอาหาร
อืม อืม
ที่นอนมีให้หมด
อืม ตรงนี้เขาเขาเขาไม่ค่อยอันนั้นเนาะ คือว่าปฏิบัติจริงๆ
ไม่ไม่
คือ
ใช่
คือมาแล้วก็ต้องนอนแบบเดียวกันนะครับทุกคนคือคุณจะรวยจะจนหรือว่าอะไรก็ตามคือมาก็เสื่อผืนหมอนใบตรงนี้ปฏิบัติเหมือนกันหมดทุกคน
เหมือนกันหมด ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะให้ทางคุณภรรยาเนี่ยอยู่นี่ก่อนนะครับผมอีกสามวันแล้วเราจะมารับนะครับ แต่วันนี้เรากลับก่อน ก็ต้องทิ้งคนนี้ไว้ก่อนคนนี้
เอาเมียมาทิ้งวัด
เออ
แต่แม่จะขึ้นไปบนศาลาแล้ว
ค่ะ
อย่าดื้อนะคะ
ถ้าถือศีลแปดนี่ก็คือ ผมก็จะแตะต้องอะไรเธอไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> โอเค อ่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ สาธุ สาธุ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ สาธุ อืม ไป
ไป
เดี๋ยวเมื่อมีโอกาสมีเวลาก็ทั้งผมแล้วก็ฟินลี่ก็จะมา อ่ะ ไปไหนแล้วนั่นนะ โอ้ ไป
ไปขับรถดีๆ
อืม บ๊ายบาย เอาอีกสามวันเดี๋ยวเจอกัน บาย ตั้งใจปฏิบัตินะ ไป น้องฟิน
น่ารักนะแต่ละตัว
อืม ลิงเยอะแยะมากเลย
จริงตรงนู้นก็มี
อืม เฮ้ยดู
จำได้อุ้ยลูกลิงมีลูกลิงด้วย
ดูเบบี มีเบบีด้วยตัวเล็ก
พี่หมีอุ้ย
ๆมาถ่ายใกล้ก่อนครับทุกคน
อุ้ยน้องน้องน้องเขาปีนไปเก่งมาก
อืม
แล้วดูอุ้ยอันนี้พ่อแม่ลูกกันใช่ไหม
อ่ามีเบบีตัวเล็กๆน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกนะ
อันนี้ตัวใหญ่สุดคือพ่อใช่ปะ ฮะแค่ลูกก็ยังน่ารักเลยอะ
โอ้ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะอุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ชอบเขาไม่ชอบ
เอาเขาไม่เที่ยวโอ้โห
ว้าย ฟันแหลมมากเลย
ฟัน
ไปแล้ว กลับแล้ว
ฟัน ฟันพ่อเขาโคตรโคตรแหลมอ่ะเหมือนจะขู่กัดเลยอ่ะ
อ่า อืม ไป กลับก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ครบสามวันพอดีเลย อ่ะ ไปรับแม่กัน
อืมเป็นแล้วแต่
อืมเอาชามะตูมมาถวายนะครับนี่ มันเป็นอะไรนะ
เอาไว้ทำน้ำปานะมะตูมอบแห้ง
อืมเป็นอบแห้งเนี่ย ห้องนี้ใช่ไหมธุรการ ไป
ส่วนใหญ่เขาเราก็ไม่รู้แล้วมันร้อนเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น ประวัติของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ใช่ไหม อดีตเจ้าอาวาสใช่ไหม อ๋อเป็นผู้ก่อตั้งวัดนี้นะ ผู้สร้าง
ราปะริปูเรนติ
แมวแมวแมว ไหวไหมทุกคน กลัวไม่ไหวอะสี่ร้อยห้าสิบขั้น <laughs> ตาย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  เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวอะทุกคน เดี๋ยวเขาว่าลิงเยอะนะ ลิงมันเป็นแบบ ลิงเยอะอะเป็นลิงป่าส่วนมากอะ ผมกลัวกลัว
ได้เสียงเสียงจากไหน
ใช่ไหม ว่าโดนกัดอะ
ลิงมันกระโดด
อยากไปแต่ว่ากลัวลิง
เออหนูหนูเองก็อยากไปนะ
กลัวลิงด้วย ที่สำคัญกลัวตัวเองไม่ไหวด้วยทุกคน
โอ้โหป้าเมื่อคืนหนูถามป้าว่าป้าจะไหวไหมป้าบอกไหว แต่นี่อะไรอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ปวดแข้งปวดขาแล้วทุกคน ไม่น่าไหวแล้วแหละแต่เราขึ้นรถไปดีกว่า วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อย หาข้อมูลแล้วก็แปะรูปให้ดูว่าข้างบนเป็นเป็นยังไง
เดี๋ยวแปะรูปให้ดูแทนแล้วกันเนาะเพราะว่า
นะครับผม โอเคครับ
ปฏิบัติมาสามวันขาเดี้ยงแล้วตอนนี้
<laughs> ไปน้องฟิน